กลับสู่แหล่งข่าวชาวใต้ช่วงแก้ประเด็นนะครับทางนี้สืบเนื่องจากการลงพื้นที่ของรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับลงพื้นที่เมื่อวันที่ 15 ธันวาคม 2565 ที่ผ่านมา เพื่อติดตามปัญหาการร้องเรียนของประชาชนในพื้นที่เกาะหลีเป๊ะนะครับหลังจากชาวบ้านร้องเรียนว่ามีเอกชน อ้างเป็นผู้ถือเอกสารสิทธิดิน และก็สร้างประตูเหล็กปิดกั้นเส้นทางเดินสาธารณะของชาวบ้าน ซึ่งใช้สัญจรไปโรงเรียนนะครับ ไปสู่ท่านไปรพสตนะครับจนประชาชนได้รับความเดือดร้อนไม่สามารถใช้เส้นทางสัญจรดังกล่าวได้
อืม
เมื่อวานนี้นะครับทางด้านของคณะนะครับก็มีการลงพื้นที่กันอีกครั้งหนึ่งวันนี้เราไปติดตามความคืบหน้าเรื่องนี้กับท่านมงคลชัยส้มอุดรครับรองปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีครับสวัสดีครับท่านรองครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ
ค่ะ
สวัสดีท่านพิธีกรดำเนินรายการด้วยครับ
ค่ะ
ครับท่านรองครับทราบว่าเมื่อวานเนี่ยท่านและคณะก็ลงพื้นที่เกาะหลีเป๊ะเพื่อติดตามปัญหาที่ดินดังกล่าวใช่ไหมครับตรงนี้มีความคืบหน้าอย่างไรบ้างครับท่านรองครับ
เมื่อวานเนี่ยนะครับผมและคณะเนี่ยนะครับก็ได้ลงพื้นที่ที่เกาะหลีเป๊ะนะครับซึ่งก็เป็นเขตอุทยานแห่งชาตินะครับแล้วก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของประเทศไทยด้วยนะครับโดยการนำของ พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานนะครับซึ่งท่านได้รับแต่งตั้งจากท่านนายกรัฐมนตรี รวมทั้งผมด้วยนะครับ
ครับ
เพื่อที่จะลงพื้นที่ในการที่จะตรวจสอบข้อมูลต่างๆในเรื่องของการถือครองที่ดินกรณีพิพาทที่เกาะหลีเป๊ะ นะครับจังหวัดสตูลนะฮะเมื่อวานเนี่ยก็ได้ประเด็นสำคัญหลายประเด็นเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ซึ่งก็ต้องเรียนพี่น้องประชาชนทุกๆท่านว่าการลงพื้นที่เกาะหลีเป๊ะครั้งนี้เนี่ยนะครับก็เป็นความห่วงใยของท่านนายกรัฐมนตรี
ครับ
นะครับกรณีที่พี่น้องประชาชนได้รับความเดือดร้อนนะครับอันเนื่องมาจากการ แย่งการครอบครองที่ดิน ต่างๆนะฮะคือแต่ละฝ่ายก็อ้างสิทธิ์ในการครอบครองที่ดิน ของตัวเองนะฮะแล้วก็พี่น้องประชาชนซึ่งเป็นชน พื้นเมืองที่หลีเป๊ะเนี่ยซึ่งเขาถือครองมานานเนี่ย
ค่ะ
อืม
ก็ได้รับผลกระทบเดือดร้อนนะครับในตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทาง
ค่ะ
พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ และคณะเนี่ยนะครับก็ได้นำ คณะทั้งหมดเนี่ยลงพื้นที่เพื่อตรวจสอบข้อมูลข้อเท็จจริงต่างๆเนี่ยว่าเป็นอย่างไรเนี่ยนะฮะมาเพื่อที่จะพิสูจน์ความจริงกันนะครับ
ค่ะแล้วก็เมื่อวานนี้จากการลงพื้นที่ค่ะท่านเราได้มีโอกาสพูดคุยกับภาคส่วนไหนบ้างไหมคะ
เมื่อวานเนี่ยก็มีหลายหน่วยงานนะครับทั้งหน่วยงานในพื้นที่ด้วยแล้วก็หน่วยงาน ที่เกี่ยวข้องทุกหน่วยด้วยนะคำว่าหน่วยงานในพื้นที่ก็คือจังหวัด
ค่ะ
สตูลนะครับซึ่งก็จะมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่น
ครับ
ที่ดินจังหวัดสตูลนะครับหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเกาะตะลุเตาหมู่เกาะตะลุเตานะครับซึ่งก็ในส่วนที่ดูแลในส่วนของอุทยานแห่งชาติตรงนี้ด้วยนะครับรวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่น กรมอุทยานด้วยแล้วก็ กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งซึ่งท่านอธิบดีก็มาด้วยตนเองนะครับแล้วก็ส
อื่ม
วนกรมอุทยานนั้นท่านรองอธิบดีก็มาด้วยตนเองนะครับเมื่อวานนี้ก็จะมีบุคคลสำคัญที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับ ลงพื้นที่ทั้งหมดซึ่งหลายท่านก็เป็นกรรมการนะฮะหลายท่านก็เป็นผู้ที่เกี่ยวข้องที่จะต้องมาให้ข้อมูลข้อเท็จจริง กับกรรมการที่ลงพื้นที่ในครั้งนี้นะครับและที่สำคัญก็คือมีโอกาสได้พบปะกับพี่น้องประชาชน ที่หลีเป๊ะด้วยนะครับซึ่งก็เป็นชนพื้นเมืองเป็นชาวเลนะครับเป็นที่รู้จักกันว่าชนพื้นเมืองที่นั่นเนี่ยเป็นชาวเลมาก่อนแล้วอยู่กันมาตั้งแต่ดั้งเดิมเป็นนับร้อยปีนะถ้านับย้อนหลังไปแล้วเนี่ยก็ถือว่านับร้อยปีนะฮะและที่สำคัญก็คือว่าคนกลุ่มนี้เนี่ยก็เคยดำรงชีพดำรงชีวิตอยู่
ค่ะ
ในตอนนั้นเนี่ยก็เป็นระยะเวลานานนะครับแต่พอระยะเวลาผ่านมาสักระยะหนึ่งเมื่อความเจริญเข้าไปแล้วก็การท่องเที่ยวเข้าไปเนี่ยก็มีการเปลี่ยนแปลง สภาพแวดล้อมต่างๆนะฮะก็มีการ เปลี่ยนแปลงการถือครองที่ดินอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งจริงๆที่ดินบริเวณนั้นเนี่ยก็เป็นที่ดินเขตอุทยานแห่งชาตินะครับที่ดินบางส่วนก็เป็นที่ดินของธนารักษ์ นะฮะซึ่งธนารักษ์เองก็ให้ทางโรงเรียนซึ่งเป็นส่วนของสำนักงานเขตพื้นที่ดูแลอยู่นะครับ
ค่ะ
เป็นโรงเรียนที่ชนพื้นเมืองชาวเลส่งลูกหลานมาเรียนที่นั่นนะฮะแล้วก็มีการปิดทางออกอะไรต่างๆเนี่ย ซึ่งเหล่านี้เนี่ยก็เป็นกรณีพิพาทที่เกิดขึ้นระหว่างประชาชนกับผู้ถือครองที่ดินในปัจจุบันนะครับ
ครับ
ทางพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ในฐานะท่านประธานเนี่ยผมในฐานะรองประธานเนี่ยก็ลงพื้นที่เพื่อรับฟังปัญหาทุกฝ่ายนะฮะ แล้วก็ เป็นจุดเริ่มต้นที่เราจะต้องดำเนินการแก้ไขต่อไปนะครับ
อืมเราจะให้ความเป็นธรรมทั้งสองภาคส่วนยังไงบ้างครับท่านครับ
ก็คงต้องดูว่าการถือครองที่ดินดังกล่าวเนี่ยมีการถือครองอย่างถูกต้องหรือไม่นะครับคือหมายความว่า ชาวเลที่เขาเคยครอบครองที่ดินมาตั้งแต่ในอดีตนะฮะตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายไปถึงนู้นก่อนนู้นอีกนะฮะแล้วก็ ผู้ถือครองในปัจจุบันเนี่ยเป็นผู้ถือครองที่ดินหรือมีสิทธิในการครอบครองที่ดินหรือมีกรรมสิทธิ์ในที่ดิน หรือไม่และการถือครองกรรมสิทธิ์ดังกล่าวเนี่ยการได้สิทธิ์ดังกล่าวเนี่ยได้มาโดยชอบด้วยกฎหมายหรือไม่นะก็เป็นประเด็นที่จะต้องพิสูจน์กัน ในชั้นต่อไปนะครับแล้วก็มีบางกรณีเนี่ยก็จะเป็นกรณีของการ
ค่ะ
ที่มีคำพิพากษาของศาลฎีกาแล้วนะฮะว่าการครอบครองที่ดินของ เอกชนบางส่วนเนี่ยเป็นการครอบครองที่ดินที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย นะฮะศาลฎีกาได้มีคำพิพากษาเด็ดขาดแล้วนะครับว่า ให้คืนพื้นที่ดังกล่าวเนี่ย ซึ่งเป็นเขตอุทยานเนี่ยให้คืนไปที่กรมอุทยานนะฮะซึ่งจะมีหน้าที่ดูแลต่อไปนะครับอันนี้ก็ต้องพิสูจน์กันนะครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ส่วนบางพื้นที่เนี่ยก็เป็นพื้นที่ที่ยังไม่ได้มีการพิสูจน์กันอย่างจริงจังนะครับในชั้นนี้เนี่ยก็คือทางเอกชน ทางเอกชนก็อ้างสิทธิ์ว่าเขาถือครองที่ดินมาเป็นระยะเวลาพอสมควร
ค่ะ
นะครับส่วน ชาวเลซึ่งเป็นชาวพื้นเมืองเนี่ยเขาก็อ้างสิทธิ์เช่นเดียวกันว่าพื้นที่ดังกล่าวนั้นเป็นที่ที่เขาครอบครองมาก่อน นะครับส่วนหน่วยงานต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกรมอุทยานนะครับกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งหน่วยงานเหล่านี้ก็ต้องอ้างสิทธิ์เช่นเดียวกันว่าเป็นที่ดินของรัฐ นะซึ่งเขามีหน้าที่ดูแลอะไรต่างๆเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ในที่ผ่านมาเมื่อวานเนี่ยนะฮะทางผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดก็มาชี้แจงเบื้องต้นนะครับว่า แต่ละฝ่ายต่างฝ่ายต่างมีสิทธิ์ซึ่งในวันพรุ่งนี้เนี่ยทางท่านประธานเนี่ยนะครับทางพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานเนี่ย ซึ่งท่านได้รับมอบหมายจากท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ย ท่านก็จะ นัดประชุม หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะฮะเพื่อที่จะ บังคับใช้กฎหมาย ในฐานะที่เป็นผู้รักษาการกฎหมายที่เกี่ยวข้องทั้งหมดทุกส่วนราชการนะครับ
ค่ะ
เช่นกรณีศาลมีคำพิพากษาแล้วเนี่ย
ครับ
ก็จะต้องมีการบังคับคดี ให้กับ ผู้ที่ถูกฟ้องนะฮะว่าจะต้องคืนทรัพย์สินซึ่งเป็นทรัพย์สินของรัฐทั้งหมดเนี่ย คืนแก่หน่วยงานของรัฐอย่างนี้เป็นต้นนะครับอันนี้กรณีที่ศาลมีคำพิพากษาแล้วนะครับ
ค่ะ
ครับผม
ส่วนกรณีที่เป็นกรณีพิพาทอื่นๆเนี่ยก็ต้องมีการรังวัด ก็ต้องมีการพิสูจน์สิทธิ์นะฮะซึ่งก็อาจจะต้องใช้เวลาสักระยะหนึ่งในการดำเนินการนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ต้องเรียนพี่น้องประชาชนทุกท่านว่าท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยนะครับรวมถึงท่านรองนายกรัฐมนตรีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ยในฐานะที่เป็นท่านเป็นประธานในการแก้ไขปัญหาของพี่น้องประชาชนเนี่ยนะฮะท่านก็ได้เน้นย้ำว่าก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
ค่ะ
นะครับแล้วก็ต้อง
ครับ
ค่ะ
ดูแลประชาชน นะครับอันนี้ก็คือเป็นหลักสำคัญที่คณะกรรมการที่ได้รับมอบหมายเนี่ยจะต้องมีแนวทางในการปฏิบัติที่จะต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายโดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน
ครับผม
นะครับไม่ว่าจะเป็นการเดือดร้อนจากเอกชนที่ เข้ามาครอบครองสิทธิ์ แล้วก็หรือแม้กระทั่งได้รับความเดือดร้อนในกรณีเจ้าที่ของรัฐดำเนินการที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายอย่างนี้เป็นต้นนะครับซึ่งก็ต้องมี
ค่ะ
ครับผม
การพิสูจน์กันต่อไปครับ
ครับผมเอาละครับวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านมากนะครับที่มาให้ข้อมูลแก่พี่น้องประชาชนในพื้นที่ภาคใต้นะครับขอบคุณท่านรองปลัดมากครับ
ครับยินดีครับยินดีครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณและสวัสดีครับท่านมงคลชัยส้มอุดรนะครับรองปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับมาให้ข้อมูลข้อพิพาท ในพื้นที่เกาะหลีเป๊ะซึ่งรัฐบาลกำลังดำเนินการกันอย่างเต็มที่ครับ
ค่ะ อืม